สวัสดีครับผมอยู่ผม myja นะวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ LINE Rangers นะครับผมแหม ไอ้มัน อี พี ที่สองแล้วนะที่ผมจะมาอัดนั่นเอง และความคืบหน้าผมตอนนี้อัปเดตมาเยอะแล้วผมเล่นรอบนอกมาเยอะมากรอบนอกมันเยอะชิบหาย ซึ่งรอบนอกผมตอนนี้คือ อันที่คุณเห็นมันแตกต่างกับหน้าตาตั้งแต่ อี พี หนึ่งนะมันเยอะมากเลยนะ อ่ะเดี๋ยวผมนำเสนอเลยในการตีด่านนะฮะผมตอนนี้ด่านผมอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะฮะผมเล่นตั้งแต่ตีสี่ตีสามจนตีสี่โห จะมาถึงนี้ได้มันค่อนข้างที่ไม่ได้นอนนะนะ <laughs> มันมันไม่ได้นอนเลยด้วยซ้ำอ่ะ <coughs> แล้วก็ความคืบหน้าผมตอนนี้ตัวนะอ่าตอนนี้ผมมีห้าตัวก็ไอ้ตัวฝั่งเนี้ยผมว่าจะใส่ตัวที่ เกี่ยวกับแท้งขึ้นมา <coughs> ตอนนี้ผมให้ดูตัวก่อนนะผมมีมา แน่นอนฮะต้องมีเซลลี่นะปีศาจปีศาจเนี่ยโอ้โหเป็นตัวที่ดีมากเลยฮะมันตีแบบหมู่ได้ด้วยดีแล้วแล้วก็มันมี skill ของอันนี้ skill นะมัน สร้างความเสียหายยี่สองร้อยเปอร์เซ็นต์ในการดูว่าลดความลดอัตราการหลบหลีกของศัตรูอ่าลดการไอเนี่ยคือดีมากเลยเซลลี่เนี่ยได้อยากได้รังฟ้ามากเลยแต่ ตอนนี้ผมกำลังคิดเรื่องร่างฟ้าตัวอื่นนะแต่ช่างมันก่อน <coughs> ไอกาบิ ไอบาติกาดีผมยังใช้อยู่นะมันมันไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่เอามาใช้ก่อนเพราะว่ามันไม่มีตัวแล้วอะแต่ผมมีตัวแท้งละ <laughs> ก็คือคนนี้เด็กประถมเองเป็นตัวที่ดีมากนะในการที่จะเพิ่มโล่เนี่ยอาจเป็นตั้งแต่แล้วว่าสร้างบาเรียสี่วิครับผม แล้วก็เพิ่มเพิ่มพลังป้องกันสองร้อยไอสองหมื่นสี่พันหน่วยใช่ปะไอสองแสนสี่พันหน่วยเนี่ย สิบวิแล้วก็เนี่ยพลังที่สองเหมือนเดิมครับผมมันตัวที่ดีมากในการเพิ่มโล่นะ <coughs> แชมเปี้ยนสุดท้ายก็เป็นตัวเนี่ยฮะหรือได้นี่มากเลยเต้นแบบไอดอลเนี่ย <laughs> ยกเลิกผลบัฟ อ่าด้านลบแบบต่อเนื่อง แบบต่อเนื่องพักพวกหกวิเพิ่มพลังชีวิตสามร้อยหน่วยเนี่ยคือดีมากเลยนะฮะ <coughs> ตัวต่อตัวที่ผมนำเสนอก็คือ ไอ้รถเข็นไก่ไอ้เซลลี่นั่นเองนะฮะเป็นตัวที่ดีมากในการฟาร์มอะซึ่ง skill มันก็เรื่องมาจากตัวนะมันดี <coughs> ซึ่งมันเป็นดีตรงไหนนะดีในการตีไกลนี่แหละคือถ้า combo กับของที่มันตีไกลนะเขาเรียกกระเป๋าอะไรอย่างกระเป๋าช่างอะไรวะ ช่างมันก่อนแล้วกันนะ แต่มันดีมากนะผมมันตีไกลแล้วมันตีแรงด้วยผมเพราะผมใส่ของเอง แล้วตัวต่อไปที่ผมนำเสนอก็คือมูนนะฮะผมนักล่านี่แหละตัวดีเลยมัน combo กับเซลลี่ผมเองนะเพราะมันเพราะมันจะมี <coughs> มันสามารถ เปลี่ยนแบบโจมตีเป็นโจมตีพื้นที่ก็โจมตีแบบ เอ แอล อี ลิ้นพันโจมตีแบบหมูแหละใช่มันดีมาก combo กับเซลลี่นี่คือดีเลยนะ เอาละฮะวันนี้จะทำอะไรนี่ทำภารกิจง่ายๆการสุ่มอะว่าจะสุ่มนะแต่ ตอนนี้คือ นี่คือแบบ อ่าเล่นด่านก่อนนะครับผมว่าจะเล่นด่านตั้งแต่ อ่ะเล่นด่านตั้งแต่ถึงเนี่ยมันถึงร่าง ถึงแบบด่านบอสถึงจะสุ่มนะฮะเพราะว่าผมต้องเก็บอะไรนิดหน่อย <coughs> ผมต้องเก็บตัวนะฮะตอนนี้ผมต้องว่าจะเก็บตัวพวกหกดาวไว้ก่อนเอาไปอัพอะไรเงี้ย หกดาวไว้ทำเป็นหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยนะหนึ่งร้อยกบอ่ะกบกบคะแนนหนึ่งร้อยนั่นแหละฮะ <coughs> พยายามอยู่เรื่อยๆนะฮะตอนนี้คืออ่ะเราไม่ได้อัดคลิปเลยเรียวๆนะครับแบบอาจจะเล่นรอบนอกไปด้วย เพราะผมต้องการที่จะเล่นรอบนอกด้วยมัน บางวันผมก็ไม่มีเวลาในการอัดคลิปอะ <laughs> แต่พอมีเวลาก็ผมก็มาอัปเดตเรื่อยๆแบบนี้นะฮะ ไม่โอ้โหตีหมูไอ้คอมโบอ้าวแล้วทำไมไม่บอกอันนั้นแหละไม่ผมไม่ดูเลยนี่โอ้โห ตัวโคตรดีอ่ะเนี่ย มูลตัวโคตรดีอ่ะโอ้โหเฟรลี่คือแบบ อ่าไม่ต้องเล่นแล้ว <coughs> ไม่เอากบสิสิก้าก็ได้นะ เอาหกดาวสักสี่ตัวห้าตัวผมได้มาตันเลยแล้วก็ได้เอาเพชร เอาแล้วนี่คอมโบโอ้โห ฟาร์มยังไวอ่ะ คือตีไวมากเลยตอนเนี้ย เซรีมันที่ง่ายดีเลยนะอ่าโอเคได้เจ็ดมาละเจสสิก้าผมต้องการอีกแปดตัวเอ้ย โอ้ถ้าเล่นจริงผมน่าจะไปฟาร์มรอบนอกอ่ะในการทำในทำร้อยทำร้อยคะแนนกบอ่ะ ต้องทำนะถ้าไม่ทำมันมันก็ก็มันก็ฟาร์มยากอ่ะเอาเฮ้ยมูน skill ดี skill เออนั่นแหละอ่าโอ้โหโคตร โคตรชิว combo มันมันไม่ถ้ามันไม่ปล่อย skill มันก็มีแบบก็ช้าเลยนะ ผมต้องปล่อย skill ด้วย มา เดี๋ยวผมมานะพี่โอเคโดนปล่อย skill ด้วยไง อ้าว โอ้โหตัวโคตรดีอ่ะ อวยเลยแบบเนี้ย แต่อวยในแค่ด่าปกตินะ พี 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 อาจอาจจะสู้ไม่ได้ พี พี มันอาจสู้ไม่ได้นะเพราะแบบ มันมันนั้นส่งบอทมาแต่กดโหดอ่ะ มันต้องไปล่างฟ้าก่อนสักสองสามตัว พี พี ตอนนี้ผมเก็บเก็บโควต้านั่นอยู่นะไอโควต้าที่แบบ อัพเลเวลเยอะๆเก็บไว้อยู่เพราะผมใช้ที่หลัง ตอนนี้ผมไม่รีบการอัพเลเวลก่อนนะ ไอพวกแร่ผมได้มาแล้วไงพวกแร่พวกนี้ผมโอเคละ แต่เหลือแค่ไอพวกพวกดีเลย์พวกเนี้ย ต้องแบบ เอาพวกรถแร่กับไอ <coughs> รถระยะการสร้าง ranger สองอัน คือมันต้องใช้ยากมากเลยอะ <coughs> เอาแล้วนะ ไปเรื่อยต่อเลยอ่าอืมอืมอ่านั่นแหละบอก skill แล้วโอ้โหแค่นี้แหละได้เลยโคตรภูมิใจว่ะ <laughs> สองตัวเนี้ยมีสองตัวนี้ก็พอแล้วมั้งสองตัวนี้ก็เก่งแล้วผมกำลังคิดอ่าผมลืมบอกเลย <coughs> เดี๋ยวบอกในท้ายคลิปแล้วกันนะ แต่กี้จะให้ท่านผู้ชมโหวตกันว่าจะจะให้ผมเอาระหว่างสองสองอย่างเนี้ยอ่า ค่อยบอกท้ายคลิปเรียบร้อยฮะโอ้อย่างฟินน่ะ <laughs> เล่นเรื่อยๆนะเล่นเรื่อยๆได้เลยอ่าผมพูดถึงความสุขของ Ranger หน่อยแล้วกันนะคือความสุขของ Ranger สำหรับผมคือแบบมันเพลินอ่ะเข้าใจไหมคือแบบเล่น Ranger แล้วมันเพลิน มันเพลินชิบหายอ่ะนี่คือดูเลยครั้งเดียวปล่อย skill ดีแบบมันเพลินไหนมันมันไม่เหมือนเกมอื่นอ่ะ มันก็มีเกมอื่นแหละที่เกี่ยวกันเนี่ยแต่ผมว่า Ranger น่าน่าจะแบบเพลินสุดละคือมัน smooth ไม่พอนะมันสำหรับผมมัน smooth มากเลย slow life อ่ะ <laughs> แต่เมื่อก่อนไม่ slow life นี้นะ slow life แบบช้าๆเข้าใจไหมมันไม่มีคูณสองอ่ะ <laughs> เอออ่านอ้าวไอ้เหี้ย skill ไม่โดนเซลลี่มันตีไกลเกินชิบหาย <coughs> นั่นแหละนั่นแหละนะโอ้อันนี้ก็เก่งแล้วโอ้โหผมก็ผ่านด่านบอลด่านนี้แล้วนะ จะเตรียมเคลียร์ level up ไอ้เลเวลอีกเลเวลหนึ่งน่าจะขึ้นเป็นร่าง master แล้วโอ้ผมต้องเล่นเรื่อยๆนะฮะผมมันจะค่อยไปเล่นรอบนอกแล้วกันนะ ให้ผ่านด่านก่อนแล้วก็ค่อยมาทำพวกสมบัติร้อยนะฮะไอ้สมบัติร้อยเนี่ยผมต้องทำแต่ละด่านเลยเพราะผมมันมีด่านไหนที่ผมไม่ทำสมบัติร้อยดีไอ้ด่านนี้ผมยังไม่ทำเลยยังเจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบเจ็ดแปดสิบแปดแปดสิบแปดแปดสิบแปดเนี่ยไอ้พวกเนี้ย แต่ล่างๆเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวนะไม่มีสมบัติได้ไง <coughs> เอาสมบัติกันแล้วกันนะคือเสียงผมจะไม่ปกตินะตอนนี้เสียงมันเสียงมันเสียงมันยังแปลกๆเลยโอเคได้สมบัติยังอ่าโอเคได้ละ <laughs> ไม่ไม่ได้สมบัติเฉยเลยโอเคพวกนี้ผมจะทำไข่ร้อยที่หลังแล้วกันนะซึ่งวันนี้ถึงเวลาแล้วนะฮะในการสุ่มนะฮะอ่าผมลืมบอกไว้ท้ายคลิปนะฮะตอนนี้คือผมต้องฟาร์มเรื่อยๆนะแล้วก็รอของกิล มันต้องรอกิลนะจริงๆอ่ะเนี่ยผมต้องรอกิลถึงจะได้สามร้อยเพชรสามร้อยเพชรตรงเนี้ย เอ้ยยังไม่ได้นี่หว่าสามร้อยเพชรอ่ะผม ต้องรออีกสามวันด้วยนะ เนี่ยมันจะได้สามร้อยเพชรคือมันดีนะ แล้วก็รอพรุ่งนี้ก็การสุ่มยี่สิบตัว จากไอรีโอไนไอนี่เยอะแล้วก็นี่นะสิ่งสำคัญก็คือไอนี้อยากได้รองเท้า อยากได้รองเท้าที่สุดเพราะมันมีรถแร่ คือนี่แหละ ไอ อันนี้ก็ได้แต่ผมอยากได้รองเท้ามากที่สุด ไอสามอันเนี่ยเอารองเท้าสักสามอันอะไรเงี้ย <coughs> เอาแล้วนะถึงเวลาแล้วในการที่จะสุ่ม จะสุ่มแบบนี้นะก่อนสุ่มก็ขออัพนี้กัน มันค่อนข้างที่จะต้องใช้อะนะ <coughs> มา เอ้ยมีของลูเดียสไง <coughs> อ้าวไอ้แล้วทีนี้มีเหรียญลูเดียสนะวันที่เท่าไหร่นะวันนี้ วันนี้วันที่ยี่สิบห้านะพรุ่งนี้ก็จะหมดแล้วหลุดเลยไอ้ ชิบหายแล้วมันมีเลทด้วยเหรอ เลทกี่เปอร์เซ็นต์เราไปดูกันนะมันจะเลทจริงไหม เลทลูเดียสลูเดียสหนึ่งจุดสามสองนะครับผมส่วนของล่าปกตินะฮะศูนย์จุดหนึ่งห้า ให้ปิดไปเออหนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสองหนึ่งนะฮะ <coughs> ซึ่งลูเดียสมี หนึ่งจุดสามสอง นะมันเยอะกว่านะฮะจำไว้นะครับมันเยอะกว่านะ ไอ้นี่ขนาดแบบอันนี้ขนาดเจ็ดดาวนะ เยอะกว่าเจ็ดดาวนะครับผม <coughs> เรามาดูกันว่า <coughs> มันจะได้หรือไม่ครับ มันจะเป็นไปได้เหรอ ไปนะสามร้อยเมตร ปุ๊บ อีฟ พี่อ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ มึงเลทจริงไหมนี่ ไอ้ จริงไหมนี่ เออ เลท อุตส่าห์หลุดเลทหลุดแล้วมันอุตส่าห์มานะ อีกห้าสิบเพชรเอง ห้าสิบเพชรเอง คูณสองเปล่า <laughs> น่าจะทานห้าสิบเพชรได้อยู่แล้ว อ่าโอเคมีคูณสอง ถึงเวลาแล้วแหละ ในการที่จะหาด่านนะฮะ อ่าเพื่อนสนิทผมใช้ไปแล้ว <coughs> สนิทแล้วกันนะ การด่านวะดูเดียสขอร้อง ใช่ซิลฟี่นี่ไงซิลฟี่มาแล้วไงดูเดียสต้องมาได้แหละโอ้โหไอ้เพื่อนสนิทเป็นซิลฟี่ไง การใช้หมดเลยเร็วคอมโบรังปราง <coughs> คอมโบรังปราง กดเรื่อยๆนะอาจจะมีเสียงกดตัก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 อะไรเงี้ย <laughs> อาจจะมีในคลิปนะ กดหนักมาก เร็ว ต้องการเพศ <coughs> โอ้โห ต้องการเพชรนี้อ่ะนั่นแหละ เอาให้แม่งเลย ต้องการเพชรอย่างหนักเลยตอนเนี้ย เร็ว ฮัลโหลโว้ ขอร้อง เร็ว ได้ห้าสิบเพชรชัวร์ถ้าเล่นด่านนี้ผ่าน เร็ว เอ้ย damage หายไปไหนหมด ใช้โล่ไปเดี๋ยวเดี๋ยวตัดใช้โล่แล้ว โอ้มันนานหน่อยนะฮะเพราะมันด่านสุดท้ายแล้วผมตัวกากาทั้งนั้นเลยแต่ก็ได้อยู่ไอ้หมาปรัก ไอ้เหลือแค่หมาเนี่ย โอ้ลู ตายแล้วหมาอ้าหมายังไม่ตายหมายังถือถือกบอสอีก เฮ้ยมึงถือกบอสไปไม่ได้ไงวะไอ้หมาตัวนั้นน่ะ เซลลี่เซลลี่เออนั่นแหละสวย เลเวลอ้าว เลเวลอ้าวนี่หกสิบเพชรเนี่ยโอ้โห ถึง master นะครับผม master เท่าไหร่อ่ะ master ยัง ยังชื่ออะไรนะ master อ่า สามร้อยเพชร ต้องบอกแล้ว ดูเดียสมา ดูเดียส จำไว้นะ rate drop หนึ่งจุดสามสามสามสิบนี่แหละสามสิบกว่าส่วนตัวธรรมดาที่มันเป็นร่าง แปดดาวหนึ่งจุด สองหนึ่งโอ้โหนี่หนึ่งจุด ศูนย์จุด ศูนย์จุดเท่าไหร่นะศูนย์จุดศูนย์จุดสองศูนย์ใช่ปะจำไม่เป็นศูนย์ศูนย์จุดอะไรอย่างอ่ะแต่แม่งโคตร โอ้ โอ้อา แบบนี้สิ โอ้โหแม่ง รูดีไง ก็สุ่มมาแบบกี่กี่กี่ครั้งนะ ก็สุ่มกี่ครั้งนะ รูเดียแหละ ก็กี่ครั้งนะ โอ้ เดี๋ยวนึงดูดูก่อนดูก่อน โอ้โห กี่ครั้งนะ แป๊บหนึ่ง สี่ครั้งไง ใช่ปะ สี่ครั้งก็ได้รูเดียแหละ ไอ้ไม่โลไกสองครั้งนะไอ้นั่นไอ้ที่สองครั้งโอ้โหแค่นี้ก็เก่งแล้วอ่ะรูเดียเอาไปเลยอ่ะปาปิก้าอยู่ไหนวะ ปาปิก้าผมไม่ได้ใช้ตอนนี้ผมเอาทีมสองมาแล้วกันนะ ทีมสองค่อยแล้วกันแต่เอา เฮียแอคใหญ่เลย ก็ได้รูเดียมาแล้วนะครับผมโอ้โห ผมสบายใจแล้วแบบเนี้ย อัพก่อนนะผม แต่ไม่สบายใจก็ <laughs> ไอ้ดีใจจนลิ้นพันแต่ไม่สบายใจก็คือการที่จะ มันต้องใช้กบเลียวนะผม ผมไปยัดไก่แซลลี่นั่นไปแล้วนะแต่รอก่อนพรุ่งนี้มันได้มาหกตัว โอ้โหคือแบบได้รูเดียมาแล้ว สบายใจแล้วกูเซลฟี่ไม่ได้ก็ช่างมันก่อนแล้วกันตอนเนี้ยเอารูเดียก่อนแต่ที่เหลือผมต้องดองเพชรไว้สลับ สำหรับพวกธาตุมืดนะฮะ เผื่อมันมาไงบาล็อกอ่ะนั่นแหละตัวโหด ต้องรอบาล็อกนะฮะตอนนี้ โอเคครับผมแหมช่างภูมิใจเสียจริงเลยที่ได้รูเดียสมาในการครอบครอง <laughs> เราต้องมีพลังเวทปะ พลังเวทโจมตีใส่ให้กางเกงอ่ะหรือไอ้เกง ตอนนี้ยังมี ที่แบบ อืม เอาไปใช้ก่อนแก้ขัดแล้วกันนะรูเดียสได้ เพราะมันไม่มีอะไรขนาดนั้นพลังโจมตีการไอ้ที่เป็นเปอร์เซ็นต์อะ พลังอะไรไง ซึ่งต้องใช้ก่อนนะรูเดียด้วยเดี๋ยวรอเกียร์ก่อนนะ <laughs> ตอนนี้เกียร์ไม่ค่อยจะมีนะค่อนข้างที่จะจนเลยมีสองหมื่นสี่ โอเคครับผมแหมผมจะให้คุณมาโหวตกันว่าจะเอาร่างฟ้าตัวไหนก่อน <laughs> อาจจะเป็น ไก่กุ๊กกุ๊กนะฮะ ไม่ก็มูลนักผจญภัยนะไม่ใช่มูลนักล่าสมบัติแล้วก็ ลูเดียที่ผมได้มานะครับผม damage นะฮะผมมีตัวแท้งแล้วไงแต่มี damage ละ ผมจะให้พวกคุณโหวตกันนะฮะว่าแบบจะให้ผมอัพ อัพแบบร่างฟ้าเป็นตัวไหนดีนะฮะให้โหวตกันเลย ซึ่งยังไงก็ คุณบอกกันได้นะฮะแนะนำกันได้แนะนำอะไรกันได้หมดเลยว่าจะให้ดองเพชร สลับเดือนหน้าหรือ สุ่มเกียร์ก่อน ประมาณนั้นนะเดี๋ยวขอเอา เนี่ย ผมจะให้ทุกคนดูและโหวตและแนะนำกันนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณที่มาดูคลิปถึงนี้นะครับผมผมดีใจมากๆเลยนะที่มีกำลังใจทุกคนนะในการทำคลิปยังไงก็บ๊ายบายนะครับยูทูบซีโอเกนยังไงก็ อย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับผมเนี่ยก็ เดียว <laughs>